บทเสวนาโดยพระคริสต์แห่งยุคสุดท้าย
พระวจนะว่าด้วยการรับใช้พระเจ้า บทตัดตอน พวกเจ้าทุกคนต่างต้องการที่จะเพียรพยายามเพื่อความจริง ในอดีต เจ้าทุ่มเทความพยายามบางส่วน ยามกลั่นกรองแง่มุมต่างๆของความจริงในพระวจนะของพระเจ้า บางคนได้รับประโยชน์เล็กน้อยจากการนี้ ขณะที่คนอื่นเพียงชอบปฏิบัติตามข้อบังคับและหลงออกนอกทาง ผลก็คือ พวกเขานำแต่ละแง่มุมของความจริง มาเปลี่ยนเป็นข้อบังคับให้ปฏิบัติตาม เมื่อพวกเจ้ากลั่นกรองความจริงออกมาเช่นนี้ เจ้าไม่ได้กำลังช่วยให้ผู้อื่นได้รับชีวิต หรือเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของพวกเขาจากภายในความจริง แต่เจ้ากำลังทำให้พวกเขาเชี่ยวชาญความรู้ หรือคำสอนบางอย่างภายในความจริงนั้น ราวกับว่าพวกเขาเข้าใจจุดประสงค์ของพระราชกิจของพระเจ้า แต่ที่จริงแล้ว พวกเขาแค่เชี่ยวชาญคำสอนและคำพูดไม่กี่คำเท่านั้น พวกเขาไม่เข้าใจความหมายที่มีอยู่ในความจริง นี่ก็เหมือนกับการศึกษาเทววิทยาหรือพระคัมภีร์ หลังจากสรุปความรู้ทางพระคัมภีร์ และทฤษฎีทางเทววิทยาไปบางส่วน ผู้คนก็ได้รับเพียงความเข้าใจในความรู้ และทฤษฎีทางพระคัมภีร์เท่านั้น พวกเขาเชี่ยวชาญเรื่องการเอ่ยคำพูดและคำสอนเหล่านั้นที่สุด แต่กลับไม่มีประสบการณ์จริงเลย พวกเขาไม่มีความเข้าใจในอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของตนเอง และแทบไม่มีความเข้าใจในพระราชกิจของพระเจ้าเลยด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คนเหล่านี้ได้รับก็เป็นแค่คำสอน และความรู้เพียงไม่กี่เรื่อง มีแต่ข้อบังคับมากมาย พวกเขาไม่ได้รับสิ่งใดที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงเลย หากพระเจ้าทรงพระราชกิจใหม่ ผู้คนเหล่านี้จะสามารถยอมรับ และนบนอบพระราชกิจนั้นได้หรือไม่ เจ้าสามารถนำพระราชกิจมาจับคู่กับความจริงที่เจ้ากลั่นกรองออกมาได้หรือไม่ หากเจ้าทำได้ อีกทั้งยังมีความเข้าใจอยู่บ้าง เช่นนั้นแล้ว สิ่งทั้งหลายที่เจ้ากลั่นกรองออกมา ก็ย่อมสัมผัสกับชีวิตจริงในระดับหนึ่ง หากเจ้าไม่สามารถทำได้ เช่นนั้นสิ่งทั้งหลายที่เจ้ากลั่นกรองออกมา ก็เป็นเพียงข้อบังคับและไร้ซึ่งคุณค่า เมื่อเป็นเช่นนั้น การกลั่นกรองความจริงในหนทางนี้เหมาะสมหรือไม่ การนี้สามารถช่วยให้ผู้คนเข้าใจความจริงได้หรือไม่ หากการนี้ไม่เกิดผลอันใดเลย เช่นนั้นก็ย่อมไม่มีความหมายโดยสิ้นเชิง การนี้เพียงแต่ทำให้ผู้คนศึกษาเทววิทยา ไม่ได้ทำให้พวกเขามีประสบการณ์กับพระวจนะของพระเจ้าและความจริง นั่นเป็นเหตุผลที่พระนิเวศของพระเจ้า ต้องมีหลักธรรมเวลาเรียบเรียงหนังสือ หนังสือเหล่านั้นต้องสามารถช่วยให้ผู้คนเข้าใจความจริงได้โดยง่าย มีเส้นทางในการเข้าสู่ และมีความสว่างภายในหัวใจของพวกเขา สิ่งนี้ทำให้การเข้าสู่ความเป็นจริงความจริงเป็นเรื่องง่าย เจ้าไม่อาจเป็นเหมือนพวกคนในศาสนา ผู้ศึกษาความรู้ทางพระคัมภีร์และเทววิทยาอย่างเป็นระบบ การทำเช่นนั้นมีแต่จะนำผู้คนเข้าหาความรู้ทางพระคัมภีร์ พิธีกรรมทางศาสนา และข้อบังคับ รวมทั้งตีกรอบพวกเขาเท่านั้น ไม่สามารถนำผู้คนมาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เพื่อให้เข้าใจความจริง และเจตนารมณ์ของพระเจ้าได้ เจ้าคิดว่า โดยการถามคำถามไปทีละบรรทัด แล้วตอบคำถามเหล่านั้น หรือโดยการสรุปประเด็นหลักแล้วย่อ และกลั่นกรองความจริงออกมาในไม่กี่บรรทัด จะทำให้ประเด็นเหล่านี้ชัดเจนในตัวเอง และทำให้เข้าใจง่ายสำหรับพี่น้องชายหญิงทั้งหลายของเจ้า เจ้าคิดว่านี่คือวิธีการที่ดี อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ผู้คนอ่านจบ พวกเขาจะไม่เข้าใจความหมายที่อยู่ภายในความจริง พวกเขาจะไม่มีวันจับคู่ความหมายกับความเป็นจริงได้ สิ่งเดียวที่พวกเขาเชี่ยวชาญก็คือคำพูด และคำสอนเพียงไม่กี่คำ ด้วยเหตุนี้ การไม่ทำสิ่งเหล่านี้ย่อมดีเสียกว่า การทำสิ่งเหล่านี้เป็นหนทางในการนำผู้คนให้เข้าใจ และเชี่ยวชาญในความรู้ เจ้ากำลังนำผู้คนไปสู่คำสอนและศาสนา และทำให้พวกเขาเชื่อและติดตามพระเจ้าในบริบทของคำสอนทางศาสนา นี่ไม่ใช่เส้นทางที่เปาโลนำพาผู้คน ให้เข้าใจกับการเชื่อในพระเจ้าของตนอย่างแจ่มแจ้งหรือ พวกเจ้าคิดว่า การเข้าใจคำสอนทางฝ่ายวิญญาณมีความสำคัญเป็นพิเศษ แต่การมารู้จักพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่สำคัญ นี่คือความผิดพลาดอย่างร้ายแรง มีผู้คนมากมายที่มุ่งเน้นว่า พวกเขาสามารถจดจำพระวจนะของพระเจ้าได้มากแค่ไหน พูดถึงคำสอนได้มากเพียงใด และค้นพบหลักเกณฑ์ฝ่ายวิญญาณได้มากขนาดไหน นี่คือเหตุผลที่ พวกเจ้าต้องกลั่นกรองทุกแง่มุมของความจริงอย่างเป็นระบบอยู่เสมอ เพื่อให้ทุกคนพูดเสียงเดียวกันโดยพร้อมเพรียง ท่องคำสอนเดียวกัน มีความรู้อย่างเดียวกัน และปฏิบัติตามข้อบังคับชุดเดียวกัน นี่คือเป้าหมายของพวกเจ้า จึงดูเหมือนพวกเจ้าทำสิ่งนี้ เพื่อช่วยให้ผู้คนเข้าใจความจริงได้ดีขึ้น แต่เจ้าไม่รู้ว่า เจ้ากำลังนำผู้คนเข้าสู่ข้อบังคับตามคำสอนในพระวจนะของพระเจ้า และไม่รู้ว่า พวกเขามีแต่จะพลัดหลงออกจากความเป็นจริงความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ การช่วยให้ผู้คนเข้าใจความจริงโดยแท้นั้น เจ้าต้องผสมผสานการอ่านพระวจนะของพระเจ้า เข้ากับความเป็นจริง และสภาวะอันเสื่อมทรามของผู้คน เจ้าต้องคิดทบทวน และทำความเข้าใจปัญหาทั้งหลายภายในตัวเจ้า และคิดทบทวนอุปนิสัยอันเสื่อมทรามที่เจ้าเผยออกมา จากนั้นเจ้าต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ ด้วยการแสวงหาความจริงในพระวจนะของพระเจ้า นี่เป็นหนทางเดียวในการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงของผู้คน และทำให้พวกเขาเข้าใจความจริง และเข้าสู่ความเป็นจริง เพียงการได้รับผลจากการนี้เท่านั้น พวกเจ้าจึงนำผู้คนมาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างแท้จริง หากทั้งหมดที่เจ้าพูดถึงคือทฤษฎีทางฝ่ายวิญญาณ คำสอน และข้อบังคับ หากสิ่งเดียวที่เจ้ามุ่งเน้นคือการทำให้แน่ใจว่า ผู้คนมีพฤติกรรมที่ดี หากทั้งหมดที่เจ้าสำเร็จได้คือ การทำให้ผู้คนพูดสิ่งเดียวกัน และปฏิบัติตามข้อบังคับเดียวกัน แต่ไม่สามารถนำพวกเขาให้เข้าใจความจริง ก็ไม่ต้องพูดถึงการทำให้พวกเขาเข้าใจตัวเองดีขึ้น เพื่อให้พวกเขาสามารถกลับใจและเปลี่ยนแปลงได้ เช่นนั้นแล้ว ทั้งหมดที่เจ้าเข้าใจก็คือคำพูดและคำสอน และเจ้าก็ไม่มีความเป็นจริงความจริงเลย ท้ายที่สุดแล้ว การเชื่อในพระเจ้าในหนทางนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้เจ้าไม่สามารถได้รับความจริงเท่านั้น แต่เจ้าจะยังคงขัดขวางและสูญเสียตนเองไปอีกด้วย เจ้าจะไม่สามารถได้รับสิ่งใดทั้งสิ้น พวกเจ้าเคยสังเกตรูปแบบบางอย่าง ในวิธีที่พระเจ้าตรัสหรือไม่ บางคนแสดงออกเช่นนี้ บทเสวนาของพระเจ้าทุกบทนั้น มีเนื้อหาหลากหลายแง่มุม ความหมายของแต่ละบทตอน และแต่ละประโยคต่างกันออกไป นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มนุษย์จะจดจำได้ และไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผู้คนจะเข้าใจ หากผู้คนปรารถนาที่จะสรุปแนวคิดหลักของทุกบทตอน พวกเขาจะไม่สามารถทำได้ ผู้ที่มีขีดความสามารถต่ำ ย่อมไม่สามารถเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าได้ ไม่ว่าพวกเขาได้รับการสามัคคีธรรมด้วยวิธีใดก็ตาม พวกเขาก็ยังไม่สามารถเข้าใจความจริงได้ พระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่นวนิยาย บทประพันธ์ หรืองานวรรณกรรม พระวจนะของพระเจ้าคือความจริง และเป็นถ้อยคำที่ให้ชีวิตแก่มนุษย์ พระวจนะเหล่านี้ไม่อาจเข้าใจได้ โดยเพียงการตรึกตรองของมนุษย์ และผู้คนไม่สามารถสรุปรูปแบบภายในพระวจนะเหล่านี้ได้ โดยการทุ่มความพยายามเพิ่มขึ้นเล็กน้อย นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าไม่สามารถโอ้อวด ไม่ว่าเจ้าพอมีความรู้เกี่ยวกับความจริงในแง่มุมใด และสามารถอธิบายบางอย่างได้ก็ตาม เพราะสิ่งที่เจ้าเข้าใจเป็นเพียงความรู้บางส่วนเท่านั้น เป็นความเข้าใจเพียงแค่ผิวเผิน เป็นเพียงน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทร และแน่นอนว่ายังห่างไกลจากการเข้าใจเจตนารมณ์ที่แท้จริงของพระเจ้า บทเสวนาทุกบทจากพระเจ้า มีความจริงหลากหลายแง่มุม ตัวอย่างเช่น บทเสวนาอันว่าด้วยความล้ำลึกแห่งการทรงปรากฏในรูปมนุษย์ของพระเจ้า บทนี้หมายรวมถึงนัยสำคัญแห่งการทรงปรากฏในรูปมนุษย์ พระราชกิจที่สำริดโดยการทรงปรากฏในรูปมนุษย์ และวิธีที่ผู้คนควรเชื่อในพระเจ้า บทเสวนานี้อาจครอบคลุมไปถึงวิธีที่ผู้คนควรรู้จัก และรักพระเจ้าด้วย สิ่งนี้ครอบคลุมแง่มุมมากมายของความจริง หากการทรงปรากฏในรูปมนุษย์ มีความหมายไม่กี่ประการอย่างที่เจ้าจินตนาการ ซึ่งสามารถสรุปออกมาได้หลายประโยค เช่นนั้น เหตุใดมนุษย์จึงมีมโนคติอันหลงผิด และความคิดฝันเกี่ยวกับพระเจ้าเสมอ พระราชกิจของการทรงปรากฏในรูปมนุษย์ มีจุดมุ่งหมายที่จะสัมฤทธิ์ผลใดต่อผู้คน เพื่อให้ผู้คนได้ยินพระวจนะของพระเจ้า และหวนคืนสู่พระองค์ สิ่งนี้เป็นไปเพื่อปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ช่วยมนุษย์ให้รอดโดยตรง และทำให้มนุษย์ได้รู้จักพระเจ้า หลังจากได้มารู้จักพระเจ้า ผู้คนย่อมจะเกิดหัวใจที่ยำเกรงพระเจ้าขึ้นมาตามธรรมชาติ และกลายเป็นเรื่องง่ายที่พวกเขาจะนบนอบพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ พระวจนะของพระเจ้าหรือความจริงในแง่มุมใดก็ตาม จึงไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เจ้าจินตนาการ หากเจ้ามองว่า พระวจนะของพระเจ้าและถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์นั้นแสนเรียบง่าย เชื่อว่าปัญหาใดก็ตามสามารถแก้ไขได้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าหนึ่งบทตอน เช่นนั้นเจ้าก็ไม่สามารถเข้าใจความจริงได้อย่างครบถ้วน ต่อให้ความเข้าใจของเจ้าเป็นไปในแนวเดียวกับความจริง นี่ก็ยังเป็นเพียงด้านเดียว บทเสวนาจากพระเจ้าทุกบทนั้น ตรัสมาจากหลากหลายมุมมอง มนุษย์ไม่สามารถสรุป หรือการกรองพระวจนะของพระเจ้าออกมาได้ หลังจากที่การกรองพระวจนะเหล่านี้แล้ว พวกเจ้าก็คิดว่า พระวจนะของพระเจ้าหนึ่งบทตอน กล่าวถึงเพียงประเด็นเดียว แต่ในความเป็นจริง บทตอนดังกล่าวสามารถแก้ไขปัญหาได้มากมาย เจ้าไม่อาจสรุปหรือตีกรอบพระวจนะเหล่านั้นได้ เพราะทุกแง่มุมของความจริงประกอบด้วยความเป็นจริงมากมาย เหตุใดจึงกล่าวว่า ความจริงคือชีวิต คือสิ่งที่ผู้คนสามารถชื่นชมได้ และคือบางสิ่งที่ผู้คนไม่สามารถมีประสบการณ์ได้อย่างครบถ้วน แม้ผ่านไปหลายช่วงชีวิตหรือหลายร้อยปีก็ตาม หากเจ้าการกรองแง่มุมหนึ่งของความจริง หรือบทตอนหนึ่งในพระวจนะของพระเจ้าออกมา เช่นนั้นแล้ว บทตอนที่เจ้าการกรองออกมา ก็ยอมกลายเป็นสูตรสำเร็จ เป็นข้อบังคับ เป็นคำสอน สิ่งนี้ย่อมไม่ใช่ความจริงอีกต่อไป แม้ว่านี่คือพระวจนะดั้งเดิมของพระเจ้า ที่ไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่คำเดียว แต่หากเจ้าการกรองและเรียบเรียงพระวจนะออกมาเช่นนี้ พระวจนะเหล่านี้ย่อมกลายเป็นคำพูดเชิงทฤษฎี ไม่ใช่ความจริง เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะเจ้าจะนำผู้คนให้หลงผิดและนำไปสู่คำสอน ทำให้พวกเขาคิด จินตนาการ พิจารณาประเด็นทั้งหลาย และอ่านพระวจนะทั้งหมดของพระเจ้าตามคำสอนของเจ้า หลังจากอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนจะเข้าใจเพียงคำสอนหนึ่ง และมองเห็นเพียงข้อบังคับหนึ่งหนึ่งในบทตอนนั้น และไม่อาจมองเห็นแง่มุมที่เป็นความเป็นจริงความจริงได้ สุดท้าย เจ้าจะนำผู้คนไปบนเส้นทางของการเข้าใจคำสอน และการปฏิบัติตามข้อบังคับ พวกเขาจะไม่รู้วิธีที่จะมีประสบการณ์กับพระวจนะของพระเจ้า พวกเขาจะเข้าใจแค่คำสอน และหารือกันเรื่องคำสอนเท่านั้น แต่พวกเขาจะไม่เข้าใจความจริงหรือรู้จักพระเจ้า สิ่งที่ออกจากปากของพวกเขาย่อมจะเป็นคำสอนที่รื่นหู และถูกต้องทั้งสิ้น แต่พวกเขาจะไม่มีความเป็นจริงแม้แต่น้อย และไม่มีเส้นทางปฏิบัติของตนเอง การเป็นผู้นำเช่นนั้น สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อมนุษย์โดยแท้จริง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า สิ่งใดคือข้อห้ามร้ายแรงที่สุดในการรับใช้พระเจ้าของมนุษย์ ผู้นำและคนทำงานบางคนต้องการความแตกต่าง ต้องการเหนือกว่าคนที่เหลือ ต้องการอวดตน และต้องการการคิดหาเล่ห์กลใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อทำให้พระเจ้าทรงเห็นเพียงว่า แท้จริงแล้วพวกเขามีความสามารถเพียงใด อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้มุ่งเน้นการเข้าใจความจริง และการเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า นี่เป็นการกระทำในหนทางที่โง่เขลาที่สุด นี่มิใช่การเปิดเผยอุปนิสัยอันโอหังโดยแท้หรอกหรือ บางคนถึงกับกล่าวว่า หากฉันทำแบบนี้ ฉันมั่นใจว่านี่จะทำให้พระเจ้าทรงมีความสุข พระองค์จะโปรดปรานสิ่งนี้ คราวนี้ฉันจะไปแสดงให้พระเจ้าเห็น ฉันจะทำให้พระองค์ทึ่งไปเลย การทึ่งนั้นไม่สำคัญ ผลลัพธ์เป็นเช่นไร ผู้คนมองว่าสิ่งทั้งหลายที่คนเหล่านี้ทำไร้สาระเกินไป ไม่เพียงแต่ไม่เป็นประโยชน์ต่องานของพระนิเวศของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองเงินทอง นำมาซึ่งการสูญเสียของถวายของพระเจ้า ของถวายของพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะใช้ได้ตามต้องการ การสิ้นเปลืองของถวายแด่พระเจ้านั้นเป็นบาป ผู้คนเหล่านี้ย่อมลงเอยด้วยการล่วงเกินพระอุปนิสัยของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหยุดพระราชกิจในตัวพวกเขา และพวกเขาก็ถูกกำจัดออกไป ดังนั้นจงอย่าวู่วามทำอะไรตามใจชอบเป็นอันขาด เจ้าไม่คำนึงถึงจุดจบได้อย่างไรกัน เมื่อเจ้าล่วงเกินพระอุปนิสัยของพระเจ้า ละเมิดประกาศกฤษฎีกาบริหารของพระองค์ และถูกกำจัดออกไปในเวลาต่อมา เจ้ายอมไม่มีอะไรจะกล่าว ไม่ว่าความตั้งใจของเจ้าจะเป็นอย่างไร และไม่ว่าเจ้าทำไปอย่างจงใจหรือไม่ หากเจ้าไม่เข้าใจพระอุปนิสัยของพระเจ้า หรือเจตนารมณ์ของพระองค์ เจ้ายอมจะล่วงเกินพระองค์ได้อย่างง่ายดาย และหมิ่นเหม่ที่จะละเมิดประกาศกฤษฎีกาบริหารของพระองค์ นี่คือบางสิ่งที่ทุกคนควรคอยตั้งป้อมระวัง ครั้นเจ้าได้ละเมิดประกาศกฤษฎีกาบริหารของพระเจ้า หรือล่วงเกินพระอุปนิสัยของพระองค์ หากเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง เช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงพิจารณาเลยว่า เจ้าได้ทำไปโดยเจตนาหรือไม่เจตนา นี่คือเรื่องหนึ่งที่เจ้าจำเป็นต้องมองเห็นอย่างชัดเจน หากเจ้าไม่สามารถเข้าใจประเด็นปัญหานี้ เช่นนั้นแล้ว เจ้าย่อมไม่แคล้วที่จะทำให้เกิดปัญหา ในการรับใช้พระเจ้านั้น ผู้คนปรารถนาที่จะก้าวยาวไปข้างหน้า ทำสิ่งทั้งหลายที่ยิ่งใหญ่ กล่าวคำพูดที่ยิ่งใหญ่ ปฏิบัติงานที่ยิ่งใหญ่ จัดการพบปะที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หากเจ้ามีความทะเยอทะยานอันโอฬารเช่นนั้นอยู่เสมอ เช่นนั้นแล้ว เจ้าย่อมจะละเมิดประกาศกฤษฎีกาบริหารของพระเจ้า ผู้คนที่ทำการนี้จะตายอย่างรวดเร็ว หากเจ้าไม่ประพฤติดี ไม่เปี่ยมศรัทธา และไม่สุขุมรอบคอบในการรับใช้ของเจ้าต่อพระเจ้า เช่นนั้นแล้ว ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าย่อมจะล่วงเกินพระอุปนิสัยของพระองค์ หากเจ้าล่วงเกินพระอุปนิสัยของพระเจ้า ละเมิดกฤษฎีกาบริหารของพระองค์ จนทำบาปต่อพระเจ้า เช่นนั้นพระองค์ก็จะไม่ทรงดูว่า เจ้าทำสิ่งนี้ไปด้วยเหตุผลใด และไม่ทรงดูว่า เจตนาของเจ้าคืออะไร แล้วพวกเจ้าคิดว่าพระเจ้าทรงไร้เหตุผลหรือไม่ พระองค์ทรงไม่เอาใจใส่มนุษย์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ทำไมเล่า เพราะเจ้าไม่ได้หูหนวกหรือตาบอด และเจ้าไม่ได้โง่เขลา กฤษฎีกาบริหารของพระเจ้านั้นชัดเจนและแจ่มแจ้ง เจ้าสามารถมองเห็นและได้ยินสิ่งนี้ได้ หากเจ้ายังคงละเมิดกฤษฎีกาบริหารเหล่านี้ เจ้าจะมีเหตุผลใดได้อีก ต่อให้เจ้าไม่ได้ซุกซ่อนเจตนาใดไว้ ตราบเท่าที่เจ้าล่วงเกินพระเจ้า เมื่อเวลานั้นมาถึง เจ้าย่อมจะเผชิญกับการถูกทำลายและถูกลงโทษ จะสำคัญด้วยหรือว่า สถานการณ์ของเจ้าเป็นเช่นไร ผู้คนที่มีธรรมชาติของซาตาน ย่อมล่วงเกินพระอุปนิสัยของพระเจ้าได้โดยธรรมชาติ ไม่มีผู้ใดถูกมีดจี้ให้ละเมิดกฤษฎีกาบริหารของพระเจ้า หรือล่วงเกินพระอุปนิสัยของพระองค์ เรื่องนี้ย่อมไม่เกิดขึ้น ในทางกลับกัน นี่คือบางสิ่งซึ่งกำหนดไว้แล้วโดยธรรมชาติของมนุษย์ พระอุปนิสัยของพระเจ้าต้องไม่ถูกล่วงเกิน คำกล่าวนี้มีความหมายอยู่ภายใน อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงลงโทษผู้คนตามสภาวะ และภูมิหลังของพวกเขา การล่วงเกินพระเจ้าโดยไม่รู้ว่านั่นคือพระองค์ เป็นสภาวะประเภทหนึ่ง ขณะที่การล่วงเกินพระเจ้าทั้งที่รู้ชัดเจนว่านั่นคือพระองค์ ก็เป็นอีกประเภทหนึ่ง บางคนสามารถล่วงเกินพระเจ้าได้ ทั้งที่รู้ชัดเจนว่านั่นคือพระองค์ พวกเขาก็ย่อมจะถูกลงโทษ พระเจ้าทรงแสดงออกถึงพระอุปนิสัยบางอย่าง ในพระราชกิจแต่ละขั้นตอนของพระองค์ มนุษย์ได้มาเข้าใจเรื่องนี้บ้างแล้วมิใช่หรือ ผู้คนไม่รู้เลยสักนิดเลยหรือว่า พระอุปนิสัยใดที่พระเจ้าทรงเปิดเผย ผ่านความจริงมากมายที่พระองค์ทรงแสดง รวมถึงการกระทำ และคำพูดใดของผู้คนที่มีแนวโน้มจะล่วงเกินพระองค์ และสำหรับเรื่องราวทั้งหลายที่ถูกจัดวางโดยกฤษฎีกาบริหารของพระเจ้า มนุษย์ควรและไม่ควรทำสิ่งใด ผู้คนก็ไม่รู้เรื่องเหล่านี้เช่นกันหรือ มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความจริง และหลักธรรมได้โดยครบถ้วน เพราะพวกเขายังไม่ได้ก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้น พวกเขาจึงไม่สามารถเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ อย่างไรก็ตาม เรื่องของกฤษฎีกาบริหารนั้น อยู่ในขอบเขตที่กำหนดไว้แล้ว จัดเป็นข้อบังคับ เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถเข้าใจและทำได้โดยง่าย ไม่จำเป็นจะต้องศึกษาหรืออธิบายสิ่งเหล่านี้ การที่ผู้คนกระทำตามความหมายของกฤษฎีกาบริหาร อย่างที่พวกเขาเข้าใจนั้นเพียงพอแล้ว หากเจ้าเลินเล่อ ไร้ซึ่งหัวใจที่ยำเกรงพระเจ้า และละเมิดกฤษฎีกาบริหารโดยรู้อยู่แก่ใจ เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็สมควรถูกลงโทษ